พระนัดดาในรัชกาลที่สี่ หม่อมเจ้าผจงรจิตร์ กฤดากร หม่อมเจ้าผจงรจิตร์ กฤดากร ประสูติเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ ประสูติแต่หม่อมเจิม กฤดากร ณ อยุธยา หม่อมเจ้าผจงรจิตร์ ประสูติที่วังถนนพระอาทิตย์ แล้วเข้าศึกษาที่วังบางขุนพรหม หลังจากพระบิดาสิ้นพระชนม์ เมื่อหม่อมเจ้าผจงจิตรมีชันษาได้ ยี่สิบสี่ ปี จึงย้ายไปประทับที่บ้านถนนนเรศที่ทรงจับจองไว้ ที่ภายหลังได้ตัดถนนนเรศจึงเปิดเป็นบ้านให้เช่า หม่อมเจ้าผจงรจิตรเสกสมรสกับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดช เชษฐาร่วมพระบิดา มีธิดาสามคนคือ หม่อมราชวงศ์วิภาสิริ วุฒินันท์ หม่อมราชวงศ์อัจฉริยาคงสิริ และหม่อมราชวงศ์ภริณี รอส หม่อมเจ้าผจงรจิตรและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดช สวามี เสด็จไปขอลี้ภัยทางการเมืองที่เมืองไซ่ง่อน ประเทศเวียดนาม จากเหตุการณ์กบฏบวรเดช กระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทรงย้ายไปประทับที่ประเทศกัมพูชา และเสด็จกลับประเทศไทย พร้อมสวามี เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หม่อมเจ้าผจงรจิตรทรงตั้งโรงงานย้อมผ้าและพิมพ์ผ้าที่ไซ่ง่อนและหัวหิน พัฒนาโรงงานทอผ้าลายไทยขึ้นมาจนประสบความสำเร็จ หม่อมเจ้าผจงรจิตร ถึงแก่ชีพิตักษัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สิริชันษา เจ็ดสิบแปด ปี ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จไปพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ เมรุวัดเทพศิรินทาวาสราชวรวิหาร